สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เช็คด่วนหมอปลาย ดูดวงเดือนกันยายน ปีไหนดวงดีสุด ปีไหนระวัง 28 สิงหาคม 2566 หมอปลายพรายกระซิบ หมอดูชื่อดังได้มีการโพสต์คลิปดูดวงแบบปีนักษัตรประจำเดือนกันยายน 2566 เผยปีไหนดวงดีสุด ปีไหนต้องระวังเรื่องอะไร ปีนักษัตรไหนดวงดีที่สุด ปีชวด จะมีในเรื่องของความรักทางไกลค่อนข้างที่มั่นคง เจอคนที่ใช้ได้เลย ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักก็จะได้งานที่ดี และมีคนคอยสนับสนุน ให้มีการพัฒนาให้ดีขึ้น จะนำเงินทองสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต เสริมดวง วิธีเสริมดวง ไหว้พระธาตุประจำปีเกิด สวดทั้ง 12 จบ แล้วขอพรตามใจที่ต้องการ ปีมะโรง เรื่องความรักในเดือนนี้จะชัดเจน ใครที่อยากมีครอบครัว ใครที่อยากมีลูกจะมีดั่งหวัง แต่ถ้าใครไม่ได้สนใจความรักจะได้ดีในเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับการเดินทางไกล ได้คนช่วยเหลือ มีเงินเป็นกอบเป็นกำ ได้เงินได้ทองมากขึ้น วิธีเสริมดวง ไหว้พระศิวะกับพระอินทร์ ดึงดูดโชคลาภ ความรัก ปีมะแม จะมีของใหม่ ของที่ถูกใจเข้ามา สิ่งที่อยากได้มานาน เริ่มเห็นรูปเห็นร่างแล้ว แนะนำให้เลือกซื้อของอย่างมีสติ เพราะอาจจะสร้างหนี้ก้อนโตได้ ต้องระวังตัวเองด้วย ดูเงินในกระเป๋าก่อนตัดสินใจซื้ออะไร โชคดีเรื่องของครอบครัว พ่อแม่พี่น้องจะกลับมารวมตัวกัน และเข้าใจกันมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น เสริมดวงให้ตักบาตร เอาข้าวใส่บาตรพระ เน้นข้าวสวยเรียงเม็ด และของที่รสชาติไม่เผ็ด กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรจะเสริมในเรื่องสุขภาพ ปีกุลจะได้เดินทางด้วยของใหม่ มีความสุขสมหวังมั่นคง คนที่มีคู่หรือกำลังคุยกันอยู่ ความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้น รู้สึกได้ถึงความรัก ความห่วงใยจากอีกฝ่าย จากการไปเที่ยวด้วยกัน วิธีเสริมดวง ไหว้พระพิฆเนศ เอาตุ๊กตาที่เป็นหนูไปถวายท่านพร้อมขนมหวาน แล้วขอพรเรื่องความรักการงาน สิ่งที่อยากได้ ปีนักษัตรไหนต้องระวัง ปีฉลู ต้องระวังเรื่องญาติผู้ใหญ่ อาจจะเจ็บป่วยหนักขึ้น เสียชีวิตได้ จำเป็นต้องพาไปทำบุญ สวดมนต์ กรวดน้ำ เพื่อให้มีปาฏิหาริย์ ปล่อยปลาดุก 9 หรือ 19 ตัว หรือปลาหมอ 5 หรือ 15 ตัว แล้วกรวดน้ำ เทน้ำลงดิน ส่วนคนไม่มีญาติผู้ใหญ่ให้ระวังตัวเอง เรื่องกระดูกพรุน หรือเรื่องของกรดที่กัดกระเพาะ ปีมะเส็ง ระวังโรคโกง หรือมีคนมายืมเงิน เสียเงินจากคนที่ไว้ใจ ให้หยุดการลงทุนหรือช่วยเหลือคน เพราะจะไม่ได้เงินกลับมาในช่วงเดือนนี้ วิธีแก้ไหว้พระศิวะ พระแม่กาลี ท่านยม ปีวอกระวังเรื่องขับรถเดินทางไกลอาจจะไม่ได้ขับรถเอง แต่อาจเกิดจากคนขับรถหลับในทำให้เกิดอุบัติเหตุได้วิธีแก้ ไหว้ท่านยม สวดคาถาปโตเมตัง9จบ ก่อนออกจากบ้านให้ท่านคุ้มครอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ